โหเวฟ ร้อย S
เป็นไงครับ
โอ้โห ตัวแรงมา <laughs> ตัวแรงมาต้องขอเขารีวิวหน่อยแล้วกัน
ตัวแรงมา บอกเลยว่าคันนี้ดูภายนอกเดิมนะ
นะครับผม อ่า
แต่เครื่องไม่เดิมครับผมไม่ธรรมดาเจอถนนเจอบนถนนอย่าไปไล่พี่เขานะครับระวังนะฝันร้ายนะครับผมคันนี้ผมบอกเลยว่าฝันร้ายของสามล้อเลยนะ
ไม่เดิม <laughs> อย่าไปไล่นะครับ อย่าไปไล่ <laughs> อ่า
อ่าวันนี้ลูกค้ามาจัดกระเป๋าครับผมกระเป๋ารุ่นศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดอันนี้เป็นสีเหลืองนะครับผมสีเหลืองหกสิบหกลิตรอันนี้คุณพี่เขาจะเตรียมเดินทางครับผม
อืม อืม อ๋อ เป็นมันเป็นสีดำคาดเหลือง
ใช่เป็นสีดำคาดเหลืองใช่ก็ตอนแรกพี่จะเอาสี่สิบลิตรแต่ดูแล้วของน่าจะเอาไปเยอะอ่าเอาหกสิบหกลิตรเลยดีกว่า
อ๋อ สวยมากเลยนะเนี่ย อ่า อืม หกสิบหกลิตรเลยดีกว่า
อันนี้กระเป๋ารุ่นนี้จะเหมาะกับเป็นกระเป๋าที่สามารถมัดได้นะครับผมกระเป๋ารุ่นนี้ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดเนี่ยเขาจะเป็นสายเชือกให้สี่เส้นสามารถมัดกระแหลกท้ายหรือจับหลังได้เลยหรือมัดจุดที่เราคิดว่าที่จะแข็งแรงที่สุดของรถเราได้เลย
อ่า ครับ อืม อืม
อ่าเดี๋ยวจะพามาดูรีวิวรถลูกค้า
โอ้ นี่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 
โอ้โหอันนี้ไล่น็อตนะครับผมบอกเลยว่าไล่
ไล่น็อต
น็อตดาว
น็อตดาวใช่ปะ
น็อตดาวทั้งคันเลยนะครับผม
นี่นะครับ
อืมโช้ค วาย เอส เอส นะครับผมแล้วก็
นี่โช้ควาย เอส นะครับ <laughs> อ่า
ใช่มีที่จับมือถือด้วยที่จับมือถือ Motowolf สองแปดศูนย์ห้าอันนี้แบบยู
นี่ครับ
เอส บี
ยู เอส บี นะครับ
ใช่
ก็จะมีช่อง ยู เอส บี แบบนี้นะครับ
ใช่ครับผม
ผมเอาไว้ชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ
เสียบได้
ต่อเข้ากับแบตได้เลยใช่ไหมพี่
ต่อเข้ากับแบตได้เลยครับผมหรือว่าต่อเข้าเส้นสิบสองโวลต์ของรถได้เลยนะครับผมผ่านผ่านสวิตช์กุญแจก็ได้
อ่า อืม อืม
อ่าต่อมาโอ้โหสปอตไลท์
สปอตไลท์
อ่ามีหมวกมีหมวกสปอตไลท์นะครับผมเห็นแบบนี้พี่เขาซิ่งด้วย
อืม อืม
touring ด้วยเรียกว่าทัวร์ซิ่งดีกว่า
อืม ทัวซิ่ง ทัวซิ่ง
อ่าทัวร์ซิ่งดีกว่า
โหสับเท่มากเลยนะ
นะ ใช่คันนี้ลูกห้าหกนะครับ
ลูกห้าหกนะครับ
เจอถนนอย่าไปกวดพี่เขานะรถพี่เขาไม่เดิมนะ
<laughs> อ่า เห็น
ท่อเขาจุกโตนะ
ใช่ เห็นเครื่องแบบนี้นะพี่นะ
โอ้โห
อย่าไปเล่นนะครับ
โอ้โหคาบูใหญ่
นี่นะครับผม
คาบูใหญ่ด้วยนะครับ
อืม
เป็นไงสวยๆเลยนี่ไล่น็อตมาเรียบร้อย
นี่น็อตดาว
ดูภายนอกเดิมๆแต่เครื่องไม่เดิมนะครับพี่สาย touring เนาะเดี๋ยวนี้แบบว่ารถเดิมนะ
นะครับ อืม
แต่เครื่องเดิมอยู่ไม่ได้
อืม
ยืนพื้นเร็วๆไม่ได้ครับผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับผมลูกค้ามาจัดของร้านเรา
<laughs> อ่า
เจอถนนทักทักทายพี่เขาได้บีบแตรพี่เขาได้แต่อย่าไปโกรธพี่เขาเล่นนะเดี๋ยวพี่เขาจะสวนฉีกเอานะครับผมครับก็จะประมาณนี้ครับผมลูกค้ามาซื้อของร้านเรา
อืม <laughs> อ่า โอเค โอ อ่าครับ โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับอ่ะหรือถ้าใครสนใจสินค้า
ครับ
Motowolf ก็เรียนเชิญได้เลยครับ Motowolf mall อยู่บางแวก แปดสิบเก้า นะครับผมนะครับ
ผม
ก็พวกอุปกรณ์เสริมตกแต่งมอเตอร์ไซค์แล้วพวกเนี้ย คุณพี่กดดูตะกร้าสินค้าหน้าช่องได้เลยนะครับพี่นะครับผมของเราก็ของแท้รับประกันสินค้า หนึ่ง ปีเต็มด้วยนะครับ
อ่าฝากร้านพี่เขาด้วยฝากร้านพี่ด้วยอันนี้ชื่อชื่อร้านอะไรนะครับพี่
อืม อืม
ช่างโต้งช่างโต้งกาลาดบ้านโป่งเหรอพี่บ้านโป่งลาดลีเหรออ้าวคนบ้านเดียวผมเลยผมอยู่บ้านโป่งเหมือนกันอ่าฝากร้านด้วยครับช่างโต้งกาลาดนะครับอยู่บ้านโป่งนะครับใครสนใจเอารถไปให้พี่เขาดูแลได้เลยนะครับผมหรือใครจะแต่งมอไซค์แต่งแรงแต่งอะไรปรึกษาพี่เขาได้ช่างโต้งกาลาดอยู่บ้านโป่งราชบุรีนะครับคนบ้านเดียวกันนะ
อ้าว นี่ อ่า โอเคฝากด้วยนะครับ
ครับผม